สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอนอูล้องชานเนาะตอนนี้น้องอูอยู่ที่บ้านพี่มดเนาะบ้านบ้านนี่อย่างกับพี่มด
ห้วยปงการค่ะ
ห้วยโปงการ ทุกคนอย่าโฟกัสหน้าน้องอูเด้อก็คือแบบเป็นสิวเนาะหลังจากที่เลาะเลาะลองลองหลายแหง
อืม
วันนี้มาเบิ่งพ่ออ่า
สวน
สวนพ่อเนาะพ่อกำลังเอาอ่ะเอาอย่างกับพี่มดเอาใบย่านางไปให้น้องอูแกงนอเนาะ
อัน ใบยะนาง ไปใช่ป่ะอ๋ออยู่นี่ไม่รู้ป่ะ
อืม นี่
กินไหมกินไหมนี่
กินได้ป่ะ
เอาไปเผากินกันหน่อยก็ล้ำล้ำนะ
กินได้ แม่นบ่
เนี่ยเอาไป เอาเอาเอาไก่จะเดี๋ยวเอาป่ะ
บ่ฮู้กิน
กี่ขั้วเนี่ย
อ๋ออันนี้มะนาวว่ะอันนี้
มาใจส้มที่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
กลิ่นมันเหมือนมันเหมือนแมงที่มันเหม็นๆอ่ะ
อืมไม่ชอบอ่ะ
เนาะ
เออ
นี่มีอันนี้ด้วย
ครา
มาลัก
เออ มาละ มาละ กินได้ กินได้ อู้กินได้
กินได้กินไหม
กินได้ ฮะ
กินไหม
ไม่
พ่อพ่อเด็ดใบยะนางให้
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะพ่อ พ่อดีขนาดเนาะทุกคนน่าฮักแฮง
<laughs> มะพร้าวไม่
อูเอาเงินให้สามพันกีบ <laughs> เป็นใบเงิน ฮะ
เอาเยอะไหม
พอพอแล้วค่ะพ่อพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพ่อ ไป มื้อนี้พี่มดจะพาน้องอูไปทัวร์หมู่บ้านห้วยโปงการ
หัวห้วยโปการกาอยู่นู่น
โปงการโปงการ เป็นหมู่บ้านกะเลี่ยงขาวเนาะทุกคน อันนี้ก็คือสาวลาวกับสาวกะเลี่ยงเนาะ
อ่า
<laughs> โบแม่นสาวลาวเบ้ากะเลี่ยง
คือคือที่เนี่ยบ้านเขาจะห่างกันเป็นวาเลยนะ
เออ ห้างแบบ แล้วก็ เฮือนจะเป็นจะอยู่เทิงดอยเนาะ
นี่นี่บ้านป้า
บ้านป้า อ๋อ นี่ อันนี้ไม่ถ้าไม่รถวีโก้เนาะ
รถแบบรุ่นแรกหรือเปล่า
เออ รถวีโก้คอยาว
ดูสิคือสนิมขึ้นหมดแล้ว
<laughs> ไป
ได้ไหมจ๊ะ
เอา อันนี้เป็นบ้านเพื่อนเป็นบ้านดั้งเดิมเนาะ เป็นบ้านไม้แล้วกัน
หลังคา
สวัสดีค่ะ โอโมชอปเปอร์ถึกบ่
ใช่แล้วค่ะ โอ้โมชิเบอร์
โอโมชอปเปอร์
เรา
นี่
เอ๋พัตติโอตัวเดียว
<laughs> อันนี้เป็นบ้านเพื่อนเนาะยังแบบดั้งเดิมแฮง
ใช่ ดั้งเดิมมากหลังคาใบตองเกาะ
ใบตองเกาะอ๋อ อันนี้ใบตองเกาะ
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าใบตอง
บ้านน้องอูเอิญใบข้อ
ใบข้อ บ้านบ้านพี่เรียกว่าลูลา
อืม รุนล่ะ อ๋อรุนล่ะ
ลูลา
โอเค
แต่ตรงนี้
เป็นที่นั่งเนาะ
ห้องน้ำ
เออ อันนี้ห้องน้ำคลาสสิก <laughs> กินลมชมวิวไปนำเนาะ
เรื่องชมวิวไป
<laughs> อืมนี่ อ๋อ นี่ ยังงามแฮง พูน ยังแบบเป็นไม้ไผ่มาเลยเนาะ แต่ว่าไม้ไผ่ของเพิ่นก็คือเจ้าแบบบ่เป็นทางลาวเนาะทุกคนจะบ่คือกัน
ค่ะ
ก็คือเพิ่นจะแบบว่าเอาไม้ไผ่มาซับเพื่อเป็นเปี้ยงแล้วก็ติดติดติดกัน
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าถ้าเป็นทางลาวนี่จะเอามาสานพี่มดจะเอามาสานเอามาสานกัน
อ๋อ สารอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่สานอย่างนั้น แต่อันเนี้ยคือแบบเอามาทำอย่างนี้เลย
เนี่ยคือว่าเขาจะไปอาบน้ำ สลับที่ละ
อาบน้ำเลยค่ะ
อาบน้ำในห้องน้ำคลาสสิกไง
อาบน้ำในห้องน้ำคลาสสิก
แต่เมื่อก่อนไม่มีห้องน้ำนะอาบข้างนอกไง
อ๋ออาบข้างนอก
คนน้ำจากรถด้วย
ไอตอนนี้มีห้องน้ำเลยอาบห้องน้ำ
ไปอาบห้องน้ำคุณลุงไปนากลับมาแล้ว
คุณลุงไปนากลับมาแล้ว สวัสดีค่ะโอ้ชอปเปอร์
<laughs> ไปนากลับมาแล้ว
<laughs> หนูเป็นคนลาวค่ะป้ารู้จักคนลาวไหม
เจ้าไหนเนี่ย
ไม่รู้
จะเล่นเราได้เสียตัวในซียาปัญญาเล่นเราอะ ฮะ
เออ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยวะ
ไม่รู้เรื่อง รู้จักแต่ไม่พูดไม่เป็น
พูดไม่เป็นแต่ว่าเป็นคนลาว
<laughs>
<laughs>
นี่เขาสื่อสารอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อแม่นแม่น
อืม
แปลว่าอย่างไอ้มด
บอกว่าถ้าถ้าไปที่นู่นอ่ะสนุกมากเลยคนที่นู่นเงี้ยค่ะ
เออ เดี๋ยวพาไอ้มดไปเที่ยว
เลยสิเสีย อ๋อ เรื่องเราน่ะ อ๋อแล้วภาคอีสานเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเคยไปอยู่ที่ภาคอีสาน
อ๋อไปอยู่อีสานจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดจ๊อ จังหวัดเนี่ย จะแม่เล่นเร็วจังหวัดเนี่ย ฮะ
บุรีรัมย์อ๋อ
บุรีรัมย์โอ้โห
บุรีรัมย์อยู่อีสานสนุก <laughs> เพิ่นจะฟังภาษาอ่าลาวบ่ฮู้เรื่องเนาะ
ว่าสนุกมาก ไปค่ะ อันเนี้ยสมัยเนี้ยต้นเนี้ยน้อยมาก
อ๋อต้นมะเขียบ
ต้นน้อยหน่ะ
บ้านอูต้นมะเขียบ
เนี่ยตอนเด็กๆอ่ะเป็นหาว <laughs> เอาใบเนี่ยทุบๆๆๆแล้วก็มาหมักใส่หัว
พี่พี่มดเป็นเห่าไหม
ต้องสมัยเด็กๆนู่นติดกับเพื่อนเอาเหรอ
อูก็เป็น <laughs> อูก็เป็นเป็น
มันมันเป็นมันเป็นเทรนด์หรือเปล่า
คือ เป็นเทรน
ไม่
ตอนแบบ อัวเป็นลูกสาวคนเดียวใช่ไหมแม่จะหาเหาให้ตลอดเลยแบบพอ พอแบบไปโรงเรียนปุ๊บเหาก็จะหมด หลังจากที่เออไม่ไม่ไปโรงเรียนเราเหาก็จะหมด
ใช่ มันไปไปโรงเรียนหาจมูกแต่ถ้าไปโรงเรียน
หลังจากที่ไปโรงเรียนก็เหาก็จะมา
ถ้าไปนอนกับเพื่อนในโรงเรียนไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะ
เออ ผมน้องอูนี่เป็นคนผมดกนะเต็มเลย
อย่าบอกว่า
มะขาม
ต้นไม้พวกนี้เคยปีนมาตั้งแต่เด็ก
เออแต่ตอนนี้มดยังไงน้อยพุ่นเนาะ
<laughs> ใช่
นี่อุ้ยมาเห็นหน่อมาอีกแล้ว
โซนไง หน่อใหญ่
หน่อใหญ่มาก อันนี้หน่อสางไผ่บุวะหน่อไผ่อหย่าง หน่อไผ่กิมซุงวะ
หน่อหวานจ้ะ
หน่อหวานเอาไม่ถูกสักหน่อเลย อุ้ยเอาอัน ไม้ไผ่ที่เขาตัดนี้ไปทำกระบอกไม้ไผ่เนาะ
ไปทำถ้วย
ไปทำถ้วย
ได้นะใหญ่
ใหญ่มากเนี่ย
สมมติจะ
เออเออได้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 ค่ะ
จะได้
อืม
อืม
ป้าด พี่มดพาน้องอู้มามองได้นี่
มันล็อก
นี่อู้
เราโอ้จ้ะ ไม่อยู่บ้านอ่ะ
ไม่อยู่บ้านเนาะ
ชะอม
เออเราชะอมเราเอาไปใส่กับข้าวไหมเอาได้ไหมไม่ได้ต้องขอเขาด้วยขอเขาก่อน
บูด้า พี่ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นเป็นญาติกัน
เป็นญาติกันเนาะ ขอชะอมหน่อยนะคะ
หย่อนเขาสิดา มะนาวเยอะมาก
<laughs> เออมะนาวเยอะมากเอ้าไอ้นี่ก็คือทางที่เรามา
ใช่
โอ้โห
ใช่นะชะอมนะ
ชะอมเออใช่แล้วชะอม เนี่ยผักเน่าเนาะทุกคน
ผักเน่านะภาษาพี่เรียกว่าโพชิดอ
Proceedor
โพชิดอ
Proceedor เนี่ยพี่โมดต้องไปเที่ยวลาวแล้วแหละ
โอ้ ยเจ็บ
อ่ะ
อันนี้เก็บ
อืม แกเอาเอานี้แบบนี้เลย
เหรอ
อ่า นี่
อืม ต้นมันเล็กนิดเดียวนะ
นี่ บ้านเอโมดนี่ธรรมชาติดีแฮงเนาะทุกคนเนาะเบื้องทางเทิงเนินภูนั้นบ่แน่ใจว่าเนินภูนั้นเป็นเนินภูที่สามารถไปไปซอกเก็บผักหานอกกินได้บ่เอโมด
หาหน่อหาเห็ดได้แต่มันไกลมากเลย
อ๋อแต่มีคนไปไหม
มีอยู่นะ
อ๋อแต่ถ้าเป็นเขตบ้านพี่มดนี่ก็คือทำมาหากินได้หมดแต่มันก็จะมีที่ประเทศไทยก็จะมีเขตสงวนเนาะ
ได้ ใช่มีแบบแถวอุทยานนี้
แถวอุทยานเนาะ
ค่ะ
คือน้องอูก็จะเว้าไทยปนลาวลาวปนไทยไปได้ทุกคน
เว้ยแล้วพี่ก็จะผสมไทยใหญ่ผสมไทยผสม
ผสมลาว ทุกวันเนี้ยพี่เนี่ยพูดกับทุกคนนะพูดลาวเลย อันเท่าไหร่นอก
นี่หมู่บ้านพี่
นี่
นี่เขาปลูกหญ้าแฝก
โอ้ ยาแฝก ไม่ใช่ยาแฝก
ฮะนั่ง
อ๋อ
ปลูกหญ้าแฝกเหรอ
โอ้ ยาแฝกนี่คือมีคุณสมบัติบ่ให้ดินเจือนเด้อแม่นบ่
ใช่
ก็คือเขาบ่ให้ดินเจือน อันนี้เป็นบ้านของญาติพี่มด
เป็นน้องน้องน้องชายของพ่อ
อ๋อน้องชายของพ่อ
น้องชายคนเล็ก
เป็นคุณอาเนาะ
คุณอา
โอ้โหเดี๋ยวเขาลงไปก่อน นี่
แล้ว มาจ้า มาจ้า เดี๋ยวหนูพูดช่วยด้วย โอ้มึงอะ
อ้า ยิ้มเปยๆแล้วทุกคนเนาะอยู่ในหมู่บ้านของเอมด
อะไรเหรอ
ยิ้มเปยเปย
ยิบเปยไปว่า
ยิ้ม ยิ้มเปยเปยก็คือยิ้มแบบ ยิ้มแบบมีความสุขนะ <laughs> เชื่อเดี๋ยวว่าภาษาลาวเอิ้นยิ้มเปยเปย
ยิบเปยเปย
โอ้กินมะขาม
เปล่า
อืมเปรี้ยวอ่ะ
เปล่า
อืม
อืม
โอ้ไป
เออตามใส่เนาะ
ตำใส่อ่า
น้ำปู
เออน้ำปู
อือ
แล้ว
มันดิ้นไหม
หมักลิ้นไหม บ้านบ้านหมู่บ้านของไอ้มดนี่เป็นอยู่ตำบลผาบ้อง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัด
จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่
อันนี้อำเภอเมืองเด้อทุกคนเด้อ
อำเภอเมืองนะที่แบบถนนไม่พัฒนาเลย
โอ้พัฒนาแล้ว
โอ้
<laughs> อ่าอำเภอเมืองเนาะทุกคนเนาะแล้วก็
อำเภอเมืองเนี่ย
อุ้ยทางบ้านพี่มดดีกว่าทางบ้านน้องอูแล้วทางบ้านน้องอูยังแบบอืมยังยังแบบขี้ร้ายกว่านี้หลาย
จริงเหรอ อืม
แล้วก็บ้านพี่มดนี่ห่างจาก มีอยู่สามสิบหลังคาเฮือนแล้วก็ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณสามสี่สี่สิบกิโลเนาะประมาณ
สามสิบ
ประมาณสามสิบกิโล
โลสามสิบกิโล
ถ้าไผ่อยากมาเที่ยวมาอยากมาสัมภาษณ์วิถีชีวิตของชนเผ่ากะเหรี่ยงขาว หรือว่าอยากมาเที่ยวกับพี่มดก็สามารถติดต่อหาพี่มดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มดสาวลุยกินแซ่บ
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นน้องน้องอู
มักยมเนาะ
เนี่ยแหละ
นี่
แล้วอันตรงนี้ก็ถ้ามาผู้ก็จะเห็นเนี่ย
แม่น
หมู่บ้านเลย
อันนี้ก็คือจะเป็นทางเข้าบ้านเนาะ
ใช่
ทางเข้าบ้านก็จะมีน้ำห้วยเนาะ แล้วดอนน้ำห้วยนั้นก็จะมีปลาที่อนุรักษ์ก็คือปลาพวงเนาะ
ปลาอนุรักษ์ มีผักด้วยนะ
มีผักนำนี่ พี่มดกะมาบ้านบ่ค่อยบ่อยเนาะ นานๆมาที
บ่อยอยู่ <laughs> บ่อยอยู่แต่กลับมาแบบเงียบ
ฮะ เออ อืม อืม
ๆลิ้นไหม
มักลินแม่
กระถิน
กระถิน
ตอนเด็กๆนี่ชอบมากเลย
เออ อุก็ชอบ
ชอบไหม
ชอบ เนี่ย
พี่ชอบก้อนหินตรงนี้แหละสวยดี
เออ อุ้ยอันนี้ต้นตาว
ไหน กินหยวกมาใช่ไหม
กินได้ไหมเนี่ย อนุรักษ์ไหม
อ๋ออันนี้ของเขา
อ๋อของเขาเนาะ ถ้าอยู่ในป่านี่เป็นเขตอุทยานนี่กินไม่ได้เนาะ
เอาเหรอ
ใช่ มันเป็นพันธุ์มันเป็นไม้อันอะไรนะ เดี๋ยว ถอดรองเท้า อืม อันนี้เป็นทางเข้าบ้านไอ้มดเนาะ ตอนคลิปที่
ใช่
คลิปที่แล้วก็คือถ่าย
พี่เคยมาวัดถนนตรงนี้ด้วยนะ
กับพี่เนี่ยใช่ไหม
พี่คนเดียว
อ้าว
เพราะว่า พี่ขับมาใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นตะไคร่น้ำ
เออ อ๋อ
แล้วพี่ก็วัดไปเลยตกในน้ำเลย
<laughs> กี่เมตร กี่เมตร ตรงนี้กี่เมตร
ตั้งแต่ตรงนี้อ่ะมัน
เออ
ปิ้วไปเลยอ่ะ
ถ้ามันบิ้วลงตรงนี้นี่นะนะ
ตรงนี้ตอนนั้นมันรกๆอยู่
เออ
<laughs> แล้วมันวิ่วไปทางนี้ใช่ไหม
ทุกคนเมืองป่า โอ้
เหมือน
เป็นแบบนี้แต่เด็กเลยไหมพี่
ตรงนี้เหรอเขาเพิ่งอนุรักษ์ไม่นานนี้เอง
เออ อ๋อ
ดู
เนี่ย
ปลาตัวใหญ่หายไปหมดเลยอ่ะ
น้ำมามั้ง
ไม่เคยขึ้นไปถึงข้างบนเลยไปดูไหม
ไป
ดูดูดู
โอ้โห เยอะมาก
ดูพี่เอก
ป๊าด
แต่ปลามันเหลือนิดเดียว <laughs> เออแต่ตรงนี้เยอะนะ
เออ โอ้ยเยอะ ตรงนี้เยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เอกไปไหนมา อ๋อ
นี่
นี่
อู้ ป่านี่มันมักอยู่ในพุ่มไม้เนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในพุ่มไม้ ป๊าด นี่
ว้าว ว่ายน้ำอย่างไวอ่ะ
เออ
ไม่คิดที่จะจะให้เราดูอ่ะ
ป๊าด
<laughs>
มันย่านคนงาม
โอ้
มาอาบน้ำตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
อ๋อ เดี๋ยวมาใส่ผ้าถุงให้พี่แน่สลัดก่อน <laughs>
เมื่อก่อนพี่ก็มาอาบน้ำตัวนี้แหละถ้าน้ำประปาไม่มา
ตอนเด็กอะ
ใช่
อืม
เนี่ยมาเล่นน้ำตรงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมาเล่นน้ำตรงเนี้ยสนุกนะ
เออ
ดู
นี่ อ๋อ
สุด
สุดๆไป
ไปกับน้ำหมดแล้ว จ้ะ
ป้า กลับบ้านเนี่ยมีความสุขวะ
สดชื่น หอมมาก
สดชื่นหอมมากไป
หอมชะอม นี่ด้านหลังนี้สวยนะ
นี่ หลังจากที่เข้ามาในหมู่บ้านเนาะเมื่อกี้ลัดออกเนาะ <laughs> นี่มีตู้โทรศัพท์
ลาออก สมัยก่อนนะพี่ชายอันเนี้ยแหละ
เออใช้โทรไปหาใคร
ฮะ พี่ไปอยู่เดียวหอแล้วพี่พี่อยู่ไม่สนุกพี่ก็จะโทรมาตรงนี้เขาก็จะวิ่งไปหาพ่อแม่แล้วเพื่อแบบบอกพ่อแม่ว่า
เออ อ๋อ
โทรมาอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่
อันนี้อยู่ไซบุไรอะเนาะ
ใช้ไม่ได้แล้ว <laughs> มันไม่มีโทรศัพท์มีแต่ก๊อกน้ำเนี่ย
อืม เอาคันสมมติคันสมมติว่าอันคนนึงลมดนในสันคุยนานน่ะ
อืมไม่นานนะที่เนี่ยเขาส่วนมากเขาเพราะว่ามันเสียตังค์หยอดเหรียญไง
เออ ถ้าตังค์หมดมันก็จะตัดไปเลย
ใช่ก็เมื่อก่อนอ่ะหนึ่งบาทอ่ะถ้ามันใกล้จะหมดเราก็จะกดดอกจันอ่ะ <laughs> เพื่อให้แบบมันอย่าเพิ่งหมดอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ อันนี้เป็นทางขึ้นบ้านไอ้มดเนาะ นี่
ใช่
นี่อืม
ยอด
ไม่ต้องเอาค่าดอง
อำเภอเมืองอำเภอเมือง
อำเภอบออ่าเชื่อจังไหนวะ
ฮะ
อ่านซิว่าจังไหนวะ คือแบบทางมันบดีแล้วก็เลยบ่อยากให้ สวัสดีค่ะบ่อยากให้อ่าไอ้มดเอาค่าดองนะ
อืม อำเภอเมืองค่ะ
ทางบ้านไอ้มดคือทางบ้านน้องอู้แหละ คือกัน อืม
<laughs>
ฮะ
ตอนเด็กเคยเคยเล่นไหมเนี่ย
อืม
เคยเล่นไหมน้องหมู
อันนี้มันมัก มักเงาบ้านน้องอู้
ไม่สบู่ดำเนี่ยเคยเคยเล่นไหม
เคยเล่น
ตอนเด็กๆอ่ะ
เออ แล้วเอามาเป่า
ใช่
เอามันตัวที่มันมีรู
ดูนะ
เออ เออ
เออ
โอ้ยเล่นเหมือนกันเนาะ
โอ้
ใบไอเนี่ยกินได้นะ
เหรอ
รู้สึกว่ากินกับส้มตำได้
อืมไม่มั้ง <laughs> พี่ไม่เคยกินนะ
ได้อ่ะ
เดี๋ยวลองลองดู
เนี่ย
มันไม่มันไม่ค่อยอันนั้นอ่ะ เอ้า
<laughs> ไป
น้องอูเล่นไปไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นยังไงอะ ไม่ใช่มั้ง
อู่เล่นอย่างนี้บ้านอู่อ่ะ
เหรอ
เออ
พี่เห็นออกเลยโอ้ยออกจริงด้วย
<laughs>
เมื่อยคันพอดี
เนี่ยทำอย่างนี้ แล้ว
เออเออเออ
เอาแล้วก็ แตะแตะ
นั่นไง
นี่ไง
นี่มันก็จะเป็นเกือบฟองอย่างเงี้ยค่ะ เหรอ
นี่
อ๋อ มาระลึกถึงเด็กนี่ไง
นี่อะไรล่ะ
ดูดูดู
เล่น
อุ้ย ตอนนี้คือแบบแสงเข้าหน้าน้องน้องอูพอดี
นี่
โอ้ได้เยอะเลยอ่ะ
เออ จะแข่งกันเล่นไงว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน
พี่เล่นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
นี่ แตกหมดแล้ว ไม่ได้ละ <laughs> นี่
ดูถนนไปบ้าน
นี่ ตุงตุงตุงไป
ไป
ไปทุกคนตอนนี้อูอยู่ที่บ้านห้วยโปงกาเนาะเวลาตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณห้าโมงแลงอ่า เด็กน้อยเดินน้องอูกับพี่แน่กันหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วกับ ซีเดินทางกับตัวเมืองเนาะแล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามซองเอมดเด้อเอมดเฮ็ดอาหารแปลกๆให้น้องอูกิน
เจ้า
<laughs> ซึ่งน้องอูไม่เคยกินจักเทื่อเนาะ
<laughs> อาหารแปลกๆวะ
แปลกๆสำหรับน้องอูเด้แต่ว่า
<laughs>
สำหรับอ่าคนชนเผ่ากะเหรี่ยงขาวก็คือเป็นอาหารพื้นเมืองเนาะแต่ว่าสำหรับน้องอูก็คือเป็นอาหารที่แปลกเพราะว่าบ่เคยกินฝากทุกคนไปเบิ่งคลิปเอมดเด้อมดสาวลุยกินแซ่บเนาะไปกินไปเป็นกำลังใจให้น้องอูเออ
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่มดแด้แล้วก็
ขอบคุณค่ะ <laughs>
<laughs> ว่าผิดว่าถือแล้วก็ถ้าว่าไผอ่าติดตามช่องเอมดแล้วเนาะบางเทื่อเอมดอาจจะไปลิ้นลาวก็เป็นได้
ได
<laughs> มีโอ้กาสไปลิ้นลาวเนาะตอนนี้ก็คือเดินทางกลับนะทุกคนเนาะนี่บ้านสองหลังนี้สวยเนาะ
ได้ค่ะ
สวยมาก บาย
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว ผู้ยังบ้านตัวนั้นเนาะ
ใช่อันนั้นเมื่อก่อนนี้เป็นใบตองโก้หมดเลยค่ะ
เออย่างเป็นไร
ฮะอันนี้เป็นยาไหมเหรอ เต็มเลย
ไม่รู้กินได้ไหม
แมว
เมียว ไป
น้ำหนักลดแน่นอน
ไม่มีรถ
น้ำหนักลด
ไป
ไปค่ะเส้นทาง
เส้นทางกลับบ้านพี่มด
สุดยอด เป็นไงบ้านห่างกันไหม
ห่าง ห่างกันมาก ไอ้ต้นสีดาเอ้าเป็นอย่างมันคือเป็นอันนี้วะ
ต้นฝรั่ง
กินได้บ่ไอ้มดเอาได้บ่
เอาได้
อ๋อ
สุดยอด
โอ้ย
จิกเกียวนึกว่าสมมติจิกเกียว นู่นนู่นนู่น
ได้แล้วได้แล้วพอแล้ว
ลูกใหญ่นี่
แม่แม่พอแล้ว
อันนั้นมันแข็งดูมดขึ้นเต็มเลย
บ๊ายบาย โอมาชเปอร์
ตับลื้อตับลื้อ
ตะบลึตะบลึแปลว่าอย่าง
ขอบคุณ
อ้าว คิดว่าแซ่บ
<laughs> อุมุ อุมุชูเปอร์นี่สวัสดี
อ้าวคิดว่าตะบลึแปลว่าแซ่บหลายบ่ไหมล่ะ
อาวิระ
อาวีระโอ้
แซ่บหลายแน่วิระ
โอเคโอเค